สวัสดีครับ สวัสดีนะที่ชื่นชอบลงไหลในการตกปลาทุกท่านนะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะ ที่แสนสบาย อากาศก็ดีดี นะครับ <coughs> วันนี้ทริปนบอลนะครับ ค่าคันห้าร้อยบาทครับ ปลาน่าจะหนึ่งตันเนาะเห็นเขาว่า เออ ก็ โหเยอะเลยครับ วันนี้คนเต็มบ่อเลยครับ ดูแล้วน่าจะสนุกครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้มันจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดเนาะ โอเคครับผม ไปชมกันเลยครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
เอาก่อนเลยตัวแรก ตัวแรกใครได้ฉลามมาที่ผมร้อยหนึ่งนะครับ
ลงไม้แรกนะครับ
อ้าวเงียบสละ
ตรงนี้ไปไหนแล้วครับ
ปลาไปแล้วครับ คนเยอะจัดปลาตื่น
เริ่มมีวัดแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวบริจาคกุ้งไป
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
นั่นไงนั่นไง
สวัสดีนะครับ
นั่นไง
โดนแล้วนะครับ โดนปลาเค็มนะครับ ปลาเค็มมายังไงครับ
ไม่ว่ากันครับ ไม่
แล้วนะครับส่งมาแล้วส่งมาแล้วนะครับ
เอ้ย เอ้ยโอจีซังนะ อ่าเราก็ดึงออก
นานุโดนอีกแล้วนะครับฮอตนะครับตอนนี้นะครับ รู้สึกนานุเราฮอตนะ เอ๊ะ
ก่อน
เรื่อยๆนะครับแล้วช่างช่างหยองนะครับสวัสดีครับ
เอา เอาเอา อุ้ยแม่งเอ้ยเกี่ยวสายฮะอาไปเลยว่าแล้ว ขอเดียวก็ได้
น้าหนุ่มเราได้แล้วครับน้าหนุ่มเราได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะเกิดอาการโลกๆกันนิดๆนะครับ เดี๋ยวนะครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวนะครับ ลงนะครับ ลงก็โลละสองร้อยนะครับนะ มีคนมีคนซื้อครับแต่ไม่รู้ใครครับ
ได้โล
นี่ก็เดือดนะครับ ทั้งคนทั้งปลาเดือดพร้อมๆกันเลยนะครับ บวกลบหน่อยๆนะครับท้ายบ่อนู้นยังยังยังนิ่งอยู่ นะครับท้ายบ่อนี้ยังไม่เดือดนะครับ โอ้บ่อตรงนี้รู้สึกว่าจะเดือดเลยนะครับ ครับป้าเล็กครับถึงนะครับป้าเล็กฟังผมหน่อยครับ
โอ้โห ปลาอะไรเนี่ยโคตรไวเลย เหยื่อยังไม่ถึงพื้นเลย เป็นใหญ่ๆหน่อย เล็กไม่ไหวตัวเล็กเล่น
ต้องลากจบครับ โอ้โดนออฟฟิศ
อุ้ย ห้วน
ตอนนี้แถวนี้รู้สึกว่าจะเดือดนะครับนะ เดือดแทบไม่ถึงเลยนะครับแทบจะถึงพื้นเลยนะครับ โอ้โหกินครับกินปลาคนใหญ่เลยนะครับ
ไม่มีปลาทูนี่มีขอเดียว
นี่นะครับพี่วุฒิได้ปลาทูนะครับไม่รู้จะได้โอ้โหได้ปลาทูนะครับพี่วุฒินะครับ
เปล่าเปล่า นั่นแหละอยู่ เออ เออเข้าสักทีเถอะเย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 อะมาผมขอเลยไม่ขอแม่ของงาน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมขอช่วย
ปลาวิ่งเข้ามาครับตักทีเดียวสองเบ็ดเลยนะครับน้าสุนันท์นะครับสวัสดีนะครับ ยังไม่เลิกเดือดนะครับเรื่อยๆอยู่นะครับ เหมือนจะช้านิดนึงนะครับ อ่ะอ่ะ
อื้อหือห้ามผมไปได้ไงวะน่ะ โอ้โหดูดิ อื้อหือน่าจริงๆเลยเนี่ยไม่ตายเลยพอแล้วอย่าดิ้น
โอเคครับเจ๊ไปบอกก่อนครับผม อยากกดหลังผู้หวดให้ครับ นะครับ แกะดีๆอย่างนี้จะเปิดไม่ได้ถ้านะไม่ให้ความร่วมมือนะครับนะ นะครับ บ้างได้บ้าง
ควรยังไง
ครับตอนนี้เป็นยังไงครับ เอาละจังหวะไหลจมอ่ะ จังหวะไหลจมจะชัวร์กว่า
ไหลจมแล้วยังไม่ติดเลย อย่าลึกนะ บิด บิดตัวเดียว
ด้านนี้ก็ยัง เรื่อยๆนะครับ ด้านในในท้ายๆรู้สึกจะเงียบๆนะครับด้านท้าย เพิ่งเห็นปุ๊บอย่างนี้เลย
โอ้โห
โอ้โห
ขาดโถ่เอ้ยขนาดนี้ขาด
ยังจะบอกแล้วนะมันราวตากผ้า
ไม่จบข่าว
ดูโทรศัพท์อยู่ด้วยกันว่าไม่ได้เห็นอะไรแป๊บๆ นี่รอบปงพระชนแล้วเนี่ยโอ้โห เอ็มซีนะครับสวัสดีครับนะยุทธนานะครับสวัสดีนะครับ
โอ้ทำไมอุปสรรคมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย
ปลาเยอะกว่าคนอีกเอาให้หมดครับครับครับ
ปลาเค็มปลาเค็ม
อ่าพี่คิมครับอันนั้นอันนั้นคันเบ็ดหรือราวตากผ้าครับ ขึ้นอยู่นะครับ ทยอยขึ้นอยู่นะครับทยอยขึ้นอยู่นะครับนะบางกลางก็ยังขึ้นอยู่นะครับ
ทุ่นเริ่มตั้งแล้ว ทีแรกโยนลงไปไม่มีตั้งเลยทุ่น โอ้โห นี่ไงดูมัน ไม่น่าไปแซวมันเลย มันงอนเลยเห็นไหม
หันไปทุ่นหายเลย
เฮ้ย เอาแล้วเมื่อกี้ตัวเล็กด้วยจะขาดเอา อ๋อนู่นอีก พุ่งแน่ๆ นี่ไง อ๋อเลยเอาขึ้นเลย
กลับบ้านนะครับ
โอเคครับก็วันนี้ครับ
ในเมื่อเราเราคือปลามันก็กินแต่ทีนี้บางคนไม่ได้ปลาเราก็ให้ยกใช่ไหมล่ะ
คือ ครับ
เพราะผมก็บอกแล้วอ่า
อืม ก็โอเคครับวันนี้
ผมบอกแล้วทุกคนว่าเออ
น้าบอลให้ยกนะครับ
เสียงข้างมากผมคืนตังค์อยู่แล้ว
คืนตังค์นะครับ เออกำลังสนุกเลยอืมโอเคครับไม่เป็นไรครับน้าบอล เข้าใจเนาะไม่ว่าไม่ว่ากัน โอเคครับก็วันนี้ ก็เดี๋ยวดูผลงานเนาะก็พอได้ตัวอยู่ครับ แต่ว่าก็สรุปแล้วเพื่อนที่ไม่ได้นานาที่เขาไม่ได้ก็มีนะครับก็สรุปแล้วเราคงต้องปล่อยปลากระบอกครับ น้าบอลคืนเงินนะครับ เออก็เดี๋ยวดูครับ ผมก็พอได้ตัวอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับ
ไปเลยเหรอ
<laughs> โอ้ โอเคครับ
ฮัลโหลป้าเล็ก ชอบไปถึงไหนแล้ว
ผมไม่คืนผมเอาปลากลับได้ไหม
งานข้างนอกแล้วนี่คืนตังค์แล้วเนี่ยโจ๊ก
เออ ก็ เสียดายนะครับได้ สิบกว่าอยู่ครับ กระพงน้อยหนึ่งตัวครับทุกคนโอเค ก็สรุปแล้วเราต้องปล่อยกลับบ่อครับ มีน้ำที่ไม่ได้เกินครึ่งนะครับ บอลแกยกนะครับ โอเคครับต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอเคครับเออก็สุดท้ายสรุปได้ว่า เอ่อ ถ้าใครจะเอาปลากลับนะครับไม่คืนตังค์ได้นะครับ เออผมก็เลยเลือกที่จะเอาปลากลับนะครับเพราะเราก็ได้สิบสามสิบสี่หางเนาะ ก็พอจะได้อยู่หาทุนนิดหน่อย ถือว่าช่วยเจ้าของบ่อไปนะครับ โอเคครับ